สวัสดีและกทักทายเด้อนะครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องนะครับเข้าสู่อำนาจเจริญ6ล้อซิ่งนะครับทางด้าน YouTube เด้อนะครับพี่น้อง เรายังอยู่กันที่เดิมนะครับกับหน้างานอ่างเก็บน้ำชลประทานหนองสางใหญ่นะครับอำเภอเมือง30จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มื้อนี้มาอยู่กับโกเบครับพี่น้อง โกเบโก้ SK 200 Super X นะครับ กำลังตักดินสีดำทางด้าน10ล้อนะครับเป็นฮีโน่344นะครับพี่น้อง ฮีโน่344ตัวแรงครับ เป็นรถของทางด้านเสียแจ็คนะครับหรือว่าไอ้แจ็คเท่านี้แหละนะครับพี่น้อง ทีมงานฝากฟังทางขอนแก่นนะครับเดี๋ยวร่วมกันร่วมงานน้ำกันนะครับ34ตัวแรงนะครับ เป็นรถทางด้านทีมงาน สมานคอนกรีตบนนะครับ กับทีมงานบักหล่ามักจกนะครับพี่น้องสำหรับโกเบคันนี้เป็นซูเปอร์เอ็กธรรมดานะครับบอแมนซูเปอร์ XM นะครับพี่น้อง กำลังตักดินใส่ดำครับ เบื้องการทำงานไปสักก่อนนะครับพี่น้อง เรื่อง อุปกรณ์เกี่ยวกับตัวรถนะครับเดี๋ยวสิว่าจ้าสุพี่น้องฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ สียังงามอยู่นะครับพี่น้องสียังอ่องต้องอยู่นะครับ กับทีมงานบักหล่ามักจกครับฝากฟังทางขอนแก่นนะครับพี่น้อง มาแต่ไกลเติบอยู่นะครับ ภาพอาจสิมีสันแน่เด้อนะครับพี่น้องขอประทานในเพศหลายนะครับ โอ้ยังไม่พอนะครับ ใส่หลายตัวนี่ โอเคให้สัญญาณแล้วครับไป ออกตัวไปแล้วครับกับฮีโน่344เราตัวแรง รถเสียแจ็คครับ ขั้นที่2ครับพี่น้องเป็นฮีโน่คือกันนะครับพี่น้องเป็นทางด้าน6ล้อนะครับ เป็นฮีโน่145นะครับพี่น้อง ฮีโน่145เทอร์โบนะครับ ส่วนทางด้านโกเบโกนะครับโอ้โกเบโกเพราะว่าโกเบโก SK นะครับ200 Super X นะครับ ใส่เป็นทางด้านเครื่องฮีโน่เด้อนะครับพี่น้องเป็น JO5E นะครับพี่น้อง JO5E นะครับ เป็น เครื่อง155แรงม้านะครับ ส่วนทางด้านเมื่อกี้อยู่ที่ 0.8 ลูกบาศก์เมตรเด้อนะครับพี่น้อง เต็มแล้วครับตาโซเฟอร์บัทันมานะครับ แผ่นแท็กอยู่ที่80เซนนะครับพี่น้องแผ่นแท็ก80เซนเด้อนะครับ รุ่นเรือได้7ลูกครับพี่น้อง7ลูกเด้อนะครับ แล้วก็เป็นแคเรียอีก2ลูกนะครับ รอบเครื่องยนต์นี่อยู่ที่ 2,000 รอบต่อนาทีเด้อนะครับพี่น้อง เป็นอีกค่ายหนึ่งนะครับสำหรับโกเบเป็นอีกขั้นหนึ่งนะครับเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับที่คน โอ้เลือกใส่หลายกันนะครับพี่น้อง เห็นกันทั่วไปนะครับสำหรับโกเบเฮานะครับพี่น้องคนใส่หลายอยู่นะครับ ไปมาได้ก็เห็นนะครับ ถือว่าเป็นอีกค่ายหนึ่งที่คนนิยมหลายนะครับพี่น้องนี่คนนิยมชมชอบหลาย ใส่หลายเป็นพิเศษที่กันนะครับรองจากทางด้าน ซานีนะครับซานีลากาโคโมสุนะครับ ออกตัวไปแล้วครับ สบายสบายครับไปแล้ว ฮีโน่145เทอร์โบครับ ส่วนทางด้านคนขับไมโครนี่โอ้ลืมซื้อเพิ่นนะครับพี่น้อง ว่าจะทักทายเพิ่นอยู่ดอกนะครับลืมซื้อประกาศทักทายเพิ่น <laughs> อ่ะ มือหน้าเดี๋ยวสิทักทายใหม่ ส่วนทางด้านข้อมูลตัวใดผิดพลาดนะครับพี่น้องขอประทานอภัยหลายเด้อนะครับ เป็นช่องน้องใหม่นะครับอาจสิข้อมูลอาจสิยังบ่ตรงนะครับพี่น้องก็ขอ ประทานอภัยนะครับ กุ้งกีอาจจะมีรวมนิดนิดนะครับบ่เป็นปัญหาครับพี่น้องไม่ใช่ปัญหาเราอะ จวดที่เก่าครับ โทรศัพท์ก็บ่ดีไปเด้อพี่น้องโทรศัพท์ก็อยากมีปัญหาแน่อยู่ครับอาจสิได้ภาพบ่งามนะครับพี่น้อง ขอโทษหลายๆนะครับ หาเงินซื้อใหม่ก่อนนะครับ หรือใส่งานมันหนักปวดบ่โทรศัพท์ก็ได้นะครับ <laughs> โอ้ฮ้อนเร็วพร้อมนะครับ แต่ว่าเป็นจังไดนะครับเอ้า คันนี้เป็นล็อกกี้165นะครับสงสัยที่มีปัญหานะครับ เป็นอย่างน้อนะครับคือบ่มาใส่ดิน มาแล้วครับฮีโน่344ตัวแรงเรานะครับ โอ้ฟ้าถ่ายขึ้นโยกรายการที่ลูกพี่ รอบ2แล้วนะครับพี่น้องเที่ยวที่2แล้วนะครับ มาลองนับตักเบิ่งครับพี่น้องว่าเพิ่นสิใช้10ล้อจักตักนะครับ1ตักนะครับ2นะครับพี่น้องคันผู้ใดนับท่านนับซอยได้เด้อครับ เสือผมหลงนะครับพี่น้อง <laughs> 2เลยเนาะครับพี่น้องครับ เบิ่งหูขีที่3บัด3นะครับ4เมื่อกี้แล้วครับพี่น้อง ยังเนี่ยมาท่านเห็นดินเลยครับ5โอ้ถือว่าคล่องตัวอยู่นะครับพี่น้องส่วนทางด้านสีสันทางด้านรถเมล์โคตรกันยังอ่องตองอยู่นะครับพี่น้อง สียังงามคือเก่านะครับ6เสียงเครื่องนี่เร่งเบาๆนะครับ เสียงเครื่องบ่แห้งนะครับพี่น้อง เบาๆนิ่มๆนะครับแต่ว่าเฮ็ดงานโอ้คล่องแคล่วนะครับ7ตัก ตักนี่บูมครับพี่น้อง น่าจะเป็นตักที่8นะครับ บ่ได้อุ้มครับใส่บ่หลายตักมาหันนี่ มาดูตักต่อไปครับว่าสิอุ้มเต็มตักบ่ กับบ่ถือว่าอุ้มมาได้ครับพี่น้องตักนี่ก็ได้เป็นตักที่9นะครับ โอ้ไม่พอ ตักที่10ครับบาดนี้ โอ้ยังบ่ทันพออีก ตักที่11นะครับ พอบ่ พอเลยครับพี่น้องให้สัญญาณเรียบร้อยครับ มาดูการออกตัวของ344ครับโอ้ไปแบบเนิบๆครับสบายสบายชิวๆนะครับพี่น้อง ไปแล้วครับ ล็อกกี้เฮาก็ยังบ่ทันใส่ดินอยู่ครับสงสัยมีปัญหานี่ครับกำลังตั้งคาดบ่หรือจังไดครับไอ้ เป็นล็อกกี้165นะครับยางเก่าคันเดียวนะครับในทีมงานนี้นะครับ ทีมงานผมกับวัฒมีนะครับยางเก่ามีเพิ่นผู้เดียวนะครับยางเก่าโอ้ ถือว่าขี้ไงอยู่ครับ สภาพยังโอเคนะครับสำหรับล็อกกี้คันนี้ เอานะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สมีสก่อนเนาะนะครับพี่น้องอำลาพาจากพี่น้องไปสก่อนนะครับ ผมจะได้ไปทำการทำงานต่อนะครับพี่น้อง <laughs> คลิปหน้าคลิปหน้าจะมาเว้าจากันใหม่นะครับ ใครที่เขาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้เด้อนะครับพี่น้องกดติดตามให้น้ำแน่กดแชร์ให้น้ำพร้อมกดไลค์ให้น้ำอีกนะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อนะครับใครที่เขามารับชมแล้วก็ได้นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพี่น้องไปซะก่อนนะครับ ลากันไปกับเจ้าโกเบนี่แหละนะครับ โกเบโก้ SK 200 Super X นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไปซะก่อนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ